เกิดมารวยก็รวยได้ ข้าอยู่ใกล้ๆเอ็งจำไว้ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่ดู่สอนเวลาทำบุญ ควรจะอธิษฐานอย่างไรให้ได้ผลครอบคลุม ทั่วทั้งทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่าเวลาทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมดทั้งรวย สุขภาพดี มียศมีตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึง ตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรูที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดอธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานปัจจัยโยตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริงแล้ว แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจจะนำไปเล่นการพนันไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติก็มี นรกเป็นที่ไปหรือแม้จะมีคนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนให้รักคนนั้นให้ล้ม สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกัน การขอให้พบความดี จึงเป็นพรอันประเสริฐที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจนใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญาหางาน หายศหาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็หันมารัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่านิพพานะปัจโยโหตุ ที่โบราณท่านได้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นปัจจัยพาเข้าถึงนิพพานเพราะชีวิตอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตรายด้วยอวิชชาที่ครอบงำ สรรพสัตว์ทั้งหลายทำให้ชีวิตหลงผิดไป ทำผิดพลาดไป จึงต้องมีคำอธิษฐานให้กำกับไว้ เพื่อจะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เกิดในตระกูลหนูศรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีมะโรง ตรงกับวันวิสาขบูชา โดยเป็นบุตรของนายพุทธกับนางพุ่มหนูศรี มีพี่สาวร่วมบิดามารดาสองคน ท่านเป็นคนที่สาม เป็นบุตรคนสุดท้อง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยบรรพชาอุปสมบท ณ วัดสแกตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กลั่น เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระราชอุปัชฌาย์ หลวงปู่แด่ เจ้าอาวาสวัดสแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉายวัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวจารย์เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสี่ค่ำเดือนหก ได้รับฉายาว่า บรมปัญโย ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ จึงมีความเพียรที่ศึกษาทางด้านปริยัติและปฏิบัติ จากขนาดจากผู้ทรงรู้ ทรงภูมิ อยู่ในยุคนั้นหลายท่าน อาทิหลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อเผา ท่านเจ้าคุณ เรื่องพระครูชม หลวงพ่อรอด และอีกหลายๆท่านตามจังหวัดต่างๆ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญมีวิธีการเมตตาในการสอนศิษย์ทั้งหลายโดยอุบายธรรมสั้นๆง่ายๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งในตัว โดยเล่าจากเหตุการณ์ที่ท่านพบเห็นมากับตัวของท่านเอง หรือได้มาจากการปฏิบัติธรรมอันยาวนานตลอดชีวิต และบางครั้งก็กล่าวถึงพุทธประวัติ ธรรมบทหรือชาดกต่างๆ ตามแต่ท่านจะเห็นควร ในเวลาหรือโอกาสต่างๆ ที่จะนำมาสอนศิษย์ เพราะลูกศิษย์แต่ละคนนั้นมีภูมิธรรมไม่เท่ากัน คนที่เข้าวัดใหม่ๆ ท่านก็จะสอนแบบเข้าใจง่ายๆ แต่ลึกซึ้งและกินใจ จนเสมือนว่าท่านสามารถรู้ถึงก้นบึ้งของความคิดของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา สุขภาพของหลวงปู่ดู่เริ่มทรุดโทรม นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา เนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สาเหตุจากการที่บรรดาศิษย์ทั่วทั่วทุกสารทิศได้หลั่งไหลกันมานมัสการท่านมากขึ้นทุกวัน หลายคราหลายครั้งสุขภาพจะทรุดโทรมหนักมาก ท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปถากท่านเล่าว่าบางครั้งถึงขนาดที่ท่านจะต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครเป็นกังวลเลยแม้แต่ว่าทางคณะแพทย์ได้กราบขอร้องหลวงปู่ให้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่หลวงปู่ก็ปฏิเสธภายหลัง ตรวจพบว่าหลวงปู่อาพาธด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว จนกระทั่งปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่เริ่มพูดบ่อยครั้งกับบรรดาลูกศิษย์เกี่ยวกับการละสังขารของท่าน จนเมื่อวันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วงเวลาบ่ายนั้น มีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรก หลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้นนั่งและตอบรับด้วยใบหน้าที่สดใส ราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ จนบรรดาศิษย์เห็นผิดสังเกต หลวงปู่ยินดีที่จะพบกับศิษย์ผู้นี้ ท่านว่าต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บไข้เสียที คืนนี้มีคณะศิษย์มากราบไหว้ท่าน ท่านได้พูดว่าไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บป่วยเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่าข้าจะไปแล้วนะ จะกราบปัจฉิมโอวาทย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติ ก็เหมือนนักมวยขึ้นเวทีแล้ว ต้องชกอย่ามัวแต่ตั้งค่าเงอะเงอะงะงะ คืนนั้นหลวงปู่ก็กลับเข้าสู่กุฏิและละสังขารไปด้วยอาการสงบในกุฏิของท่าน เมื่อประมาณห้านาฬิกาของวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม รวมสิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี แปด เดือน หกสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คำอธิษฐานแห่งองค์หลวงปู่ ผู้ใดที่เคยสร้างบุญกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์ข้า อาจารย์เป็นลูกหลาน สร้างบุญกุศลมากับข้าแม้ในชาตินี้ ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสั่งสอนของข้าแล้ว เกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละเคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมภาวนาไตรสรคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เวลาอีกไม่มาก รีบพากันปฏิบัติ เพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในภายหน้า ข้าจะคอยช่วยศรัทธา นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆแกจำไว้ ค่ะท่านผู้ฟังคะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ